ลองหลับตาแล้วนึกภาพว่าคุณกำลังอยู่เคียงข้างคนรักในเส้นทางนี้ เราสร้างสถานที่ขึ้นมา เพื่อให้คู่รักทุกคู่ได้เฉิดฉายตลอดไป Moonlight คือพื้นที่แห่งแรกที่ต้อนรับบ่าวสาว ที่แห่งนี้เป็นเหมือนสถานที่ที่ต้อนรับครอบครัว และความอบอุ่นเปรียบเสมือนกับเรามองเข้าไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว Ring Garden คือสวนแห่งความรักที่ไม่รู้จบ ในที่แห่งนี้คู่รักจะได้จับมือ เดินเคียงข้างกันณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่จะมีแม่น้ำเป็นเหมือนพยานรักในค่ำคืนของวันแต่งงานของทั้งคู่ค่ะ หัวใจหลักของสถานที่แห่งนี้ลลินฮอลล์ ห้องโถงที่ได้รับการออกแบบดั่งพระจันทร์เต็มดวง พื้นที่กว้างขวางเต็มไปด้วยแสงสีทองอันอบอุ่น และสุดท้าย Riverside Suite ที่นี่คือพื้นที่แห่งความเป็นส่วนตัว ที่คู่รักจะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันลลินไม่เป็นเพียงแต่สถานที่ แต่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นและเรื่องราวความรักในแบบของบ่าวสาวในเวอร์ชั่นที่เป็นตัวเองที่สุด ติดตามลลินสำหรับไอเดียและเทรนด์สถานที่จัดงานแต่งที่ไม่เหมือนใคร กับลลิน Riverside Romance to Remember.